ต่อนะครับ ออกจากตรงนี้มานะ ตรงนี้ เนี่ยครับ นี่ก็ไปต่อนะครับ แดดร้อนมากเลย ไม่มีฝนไม่มีอะไรแดดจัด นี่นะครับ สวยงามก็สวยงาม นี่นะครับ สวยงามมากเลยทำครับ นี่นะครับ
ท่านจะมีชื่อแต่ละชื่อที่จำชื่อไม่ได้
อันนี้คือไฮไลท์ของเรานะครับ ตรงนี้ไฮไลท์ของเรา นี่นะไฮไลท์ของเรา
อะไรถ่ายรูปเอาร่มกลางด้วย
ร้อนมากร้อน